นี่มันมีจุดนะ เนี่ย ป้ายนะป้าย
นะ
นี่
อืม ผังการจัดงาน
นี่นะ
เทศกาลไม้ประดับหอ
นี่มันมีเข้าไปอีก
อ้าวไปนู่น ปู่เรียกแล้วเร็ว
สวยงาม เรียกว่าสวยงาม เรียกว่าโคตรสวยงาม เรียกนะ สวยงามแล้วผมจะปีนขึ้นเขากันครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับผมจะปีนขึ้นเขานะครับ ปีนแบบสวย
แล้วกล้องนะไม่ได้ส่องอะไรเลยส่องแต่ดิน
นี่นะครับถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกิ้งลงไปนะ
นี่ ควาย ป่า ต่อไป
ขวาป่า ขวายป่า
เสือดำ เสือดาว
อ๋อ
เอาเอา ถ้าหนู
ดาว
เสือโคร่ง
ถ้าหนูนี่เยอะหนูก็จะมองไม่เห็นภาพหนูก็จะเห็นอะไรที่ว่าหนูล้มหนูไปเจอดินอะไรเงี้ย
ไปฝั่งนู้น
ก็จะไม่เห็นภาพต้องไปตัดต่อใหม่
ชี้ไปป้ายนู้น ชี้ไปป้ายเออ
ไอ้ปู่
อืม
ถ่ายนะปู่ตอนปู่นั่งนั่งถ่ายดิ